ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่าเวลา กาลเวลาเผยศรัทธาให้ปรากฏ ถูกกำหนดจากธรรมชาติจัดสรรไว้ จะได้เห็นสันดานแท้จนแน่ใจ ความในใจให้ปรากฏตามความเป็นจริง หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ม้าที่ดีจะต้องมีฝีเท้าที่แข็งแกร่งและวิ่งได้ไว ในทุกๆฝีก้าวที่วิ่งไปบนหนทางนั้นจะต้องรวดเร็วและมั่นคง เปรียบดังคนคนหนึ่ง ซึ่งจะเป็นคนที่ดีมีคุณค่าได้นั้น จะต้องดูกันให้นานๆ ซึ่งกาลเวลานี่แหละ จะเป็นตัวตัดสิน จะเผยถึงธาตุแท้ของคนคนนั้นว่าคนคนนั้นเป็นคนเช่นไร มีความซื่อสัตย์ ซื่อตรงปิ้นป้อนกระล่อนหลอกลวงอย่างไร มันก็จะออกมาจากการกระทำให้ทุกคนได้เห็น ไม่ช้าก็เร็ว ไม่มีใครปกปิดได้หรอก แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนแบบน้ำนิ่งไหลลึกขนาดไหน สักวันหนึ่งความจริงหรือธาตุแท้ก็ต้องปรากฏออกมาอยู่ดี เหมือนดังคำสุภาษิตที่เขากล่าวไว้ว่า ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดหรอก ไม่ว่าคุณจะทำดีหรือทำชั่วยังไง สักวันหนึ่งความจริงก็ต้องปรากฏออกมา แม้คุณจะเป็นคนแบบปิดทองหลังพระก็ตาม หรือคุณจะทำดีแบบ ยังไงก็ตามไม่ต้องการสิ่งตอบแทนก็ตาม ความจริงก็คือความจริงอยู่ดีปิดบังไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วความชั่วร้ายในจิตใจหรือความดีในจิตใจของเราสักวันหนึ่ง กาลเวลาก็จะเป็นตัวตัดสินจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าคนคนนั้นเป็นคนเช่นไร เราจะมีที่ยืนอยู่ในสังคมหรือเปล่าก็อยู่ที่ความดีหรือความเลวในจิตใจของเรานั่นเอง นั่นแหละที่เป็นตัวกำหนด เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกๆคนทุกๆความคิดคำพูดและการกระทำของเรา เราเท่านั้นเป็นผู้คัดกรองเป็นผู้ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะทำมัน ออกมาสู่สังคมภายนอกนั้น และสังคมภายนอกก็จะเป็นผู้ตัดสินเองว่าเราเป็นคนเช่นไร จะมีจุดยืนอยู่ในสังคมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่เราจะทำอะไร ให้เราคิดไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน กระดุมเม็ดแรกติดถูก เม็ดต่อไปย่อมติดถูกแน่นอน เพราะฉะนั้นใครคิดดี พูดดีทำดี การกระทำถูกต้อง ตามนั้นเช่นด้วย ฉันใดก็ฉันนั้น เวลาจะจำแนกเลือกคัดแยกแบ่งเกรดคน คัดกรองตามเหตุผลแต่ละคนที่ได้ทำ จะมีกรรมมากำหนดแบ่งแยกคนตามชนชั้น ไปตามวิบากกรรมที่ทำไว้จำให้ดี กรรมนั้นไม่เคยมีเลยสักทีจะละเว้น ไปตามที่ควรเป็นก่อขึ้นเองทั้งชั่วดี จะเผยซึ่งสันดานให้ได้เห็นต่อจากนี้ นอนเนื่องทั้งชั่วดีตนเองนี้ที่ได้ทำ เวรกรรมจะกำหนดไปตามกฎแห่งกรรมนั้น ที่ก่อในปัจจุบันกำหนดทางให้ก้าวเดิน ไม่เกินและไม่ขาดอย่าประมาทหลงเพลิดเพลิน วิบากที่ต้องเผชิญอาจจะเกินจะรับมัน มีกรรมมาลิขิตกายและจิตยึดติดผูกพัน อย่าปล่อยตามยถากรรมกำหนดทางอันแท้จริง เจริญธรรมสมาธิภาระหนักขจัดทิ้ง ตัวตนที่แท้จริงไร้มลทินจะดีนักแล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร